สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมก๊อฟ Mega Moto
ผมอุ้ม Mega Moto ครับ
FC Volvo ห้ามพลาดคันนี้เด็ดขาด
ครับ
นี่คือของดีประจำวันนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งต้องบอกว่ามือผมเนี่ยผ่าน Volvo มากันเยอะ สัมผัส Volvo มาเยอะ น้องอุ้มก็ผ่านเยอะ
ใช่ครับ
คันนี้สวยสุดๆนะครับ
สวยมาก
ผมกล้าพูดได้เลยว่านี่คือ S80 ที่สวยที่สุดในตลาด
ใช่
และประวัติดีมากๆด้วย
ใช่ครับ
นะครับเท้าความถึงประวัติของเจ้าของก่อน รถคันนี้นะครับเป็นรถแค่ 2 มือแท้ๆแต่เจ้าของเขาบังคับโอน
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้ในเล่มเนี่ยจะเป็นชื่อของน้องอุ้มอยู่
ใช่ครับผมเพราะว่าผู้ครอบครองคนล่าสุดเนี่ยเขาเป็นหนุ่มอังกฤษไงเขาต้องบินกลับประเทศเขาเขาก็เลยจูงมือกันไปโอนที่ขนส่งเลย
นะครับ ครับรถคันนี้ความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือมีบิลดูแลตั้งแต่ป้ายแดงจนถึงทุกวันนี้ และ service ใหญ่ก่อนขายเนี่ยไปอีก 90,000 กว่า
90,000 กว่า ใช่
สุดยอดนะ
สุด
ครับ นี่คือคนรักรถจริง ๆ แล้วดูดิ สภาพเขาสมบูรณ์ได้ขนาดนี้
ใช่ครับ
มาพบกับเจ้าคันนี้นะครับ ตัวนี้นะคือเจ้า Volvo S80 2.5 FT รถเป็นปี 2011 ยังไม่พอความพิเศษอีกหนึ่งอย่างครับคุณผู้ชมครับ รหัสนี้ผมไม่เคยได้มาเลย เขามีพ่วงท้ายด้วยคำว่าแพ็กเกจสปอร์ตนะครับ
ใช่ครับ
Sport Package
เป็นชุดแต่งมาจากศูนย์เลย
นะครับ มันมีความแตกต่างยังไงบ้าง
หลักๆเลยนะ ก็จะมีกันชนหลังที่มีท่อคู่ออกมาจากปลายยื่นออกมาจากกันชนเลย
ครับ
แล้วก็มีพวงมาลัยที่เป็นพวงมาลัยเทพอ่ะเดี๋ยวรู้ในรถอ่ะพวงมาลัยสวยมาก
มันเทพขนาดไหนเชียร์พวงมาลัย
R Design อ่ะ
เป็นตัว R ด้วย
ใช่
นี่คือให้มาแบบนี้เลย
ใช่
และยังไม่พออีกครับคุณผู้ชมครับ ล้อครับ
ใช่ก็เป็นล้อของตัวสปอร์ตเช่นกัน
และมันดูเต็มเนอะ
ใช่เพราะมันขอบ18
ไปชมสภาพกันเลยดีกว่าครับ
ครับ
มาครับคุณผู้ชมครับ มาชมสภาพของเจ้า S80 คันงามคันนี้กันเลยดีกว่าครับ
ครับผมเริ่มด้านหน้าเลยโลโก้ Volvo นะครับผมก็สภาพยังสวยงามเลยเส้นโครเมียมเงามากๆ ไม่มีร้าวเลยนะครับผมแล้วก็กระจังหน้าก็ยังสวยงามหมดเลยไม่มีแตกไม่มีหักเลยนะครับ
ครับ
เลนส์ไฟหน้าบอกเลยว่าใสสวยมากๆ ดูดีมากๆเลยแล้ว reflector ข้างในโครเมียมก็ยังคงเงาสวยงามเลยนะครับแล้วก็ด้านล่างเลยก็จะมีตัดหมอกมาให้ครบทั้งซ้ายขวาเลย แล้วก็ยังใสสวยด้วยและพร้อมคันนี้จะมีเส้นโครเมียมตรงครอบตัดหมอกมาให้ด้วย ก็ยังสวยงามดูดีเลยนะครับ
ครับ
ด้านตรงไฟเขาที่เป็นมุมส้มอันนี้ก็ยังสวยงามดูดีทั้งหมดเลยไม่มีแตกเช่นกันนะครับ
ครับ
สีสันคันนี้บอกเลยว่าเงาฉ่ำสวยทั้งคันมากแน่นอนถ้าคุณผู้ชมได้ไปคันนี้ไม่ต้องทำเลยเพราะว่าเจ้าของเก่าเขาบอกว่าเพิ่งเคลือบอะไรมาอย่างดีเลยลองมาดูตัวจริงได้ผิวสีนี่แบบมันแผลบลื่นปลื้ด
มันเลยมันเลย ผมสัมผัสแล้ว
ใช่เพราะว่ามันเงามากและฉ่ำมากๆบอกเลยเจ้าของเก่าดูแลดีมากๆเลยนะครับ
ครับ
ล้อแม็กหน้าฝั่งด้านขวาเลยที่เป็นแม็กลายสปอร์ตของเขามานะผมก็จะสภาพล้อแม็กก็ยังถือว่าสวยเลยแล้วก็ยางของเขาก็ยังถือว่าใช้งานได้นะครับ
สังเกตดูมันจะไม่เหมือน S80 ล้อลายนี้ที่ผมเคยขายมาเห็นไหมฮะ
ใช่
ล้อเขาจะดูเต็มและดูแบบสปอร์ตนะ ดูเท่
เพราะว่าถ้าเป็นตัวธรรมดาทั่วๆไปมันจะเป็นแค่ขอบ17 คันนี้พอเป็นชุดแต่งสปอร์ตมาจากศูนย์เนี่ยเขาก็จะได้เป็นขอบ18มาเลย
ครับ ครับ
ก็สวยงามดูดีเลยนะครับที่กระจกด้านข้างของเขาเลยก็จะมีตัวไฟเลี้ยวในตัวมาให้ด้วยก็ใสมากสวยมากดูดีมากๆอยู่เลยนะครับ
ครับ
คิ้วโครเมียมที่ขอบประตูทั้งหมดเลยก็ยังคงเงาสวยงามดูดีนะครับผมแล้วก็พวกโครเมียมที่ขอบกระจกทั้งบนล่างนี่ทั้งหมดสวยงามดูดีเลยนะครับอันเนี้ยกระจกกลางอยู่แปลว่าสถานะรถตอนนี้มันต้องไม่ล็อกใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมผมเปิดได้ดูรีโมทเลยอัจฉริยะ
ครับ ครับ
จะรู้ไหมว่าตอนนี้รถ status คือไม่ได้ล็อกนี่นะให้เขาวิ่งไปก่อนวิ่งไปวิ่งไป อ่ะนี่มาอยู่ที่ไม่ได้ล็อก
ครับ
ก็แปลว่ารีโมทอัจฉริยะตัวนี้ก็ยังใช้งานได้ปกตินะทีนี้ผมจะล็อกรถกดไปเลยปุ๊บนี่พอล็อกเสร็จปุ๊บกระจกเขาก็พับด้วย
ครับ ครับ
เมื่อกี้ผมไม่ได้ล็อกรถที่จากรีโมทนะผมกดที่ keyless ตัวรถมาดูซิว่าเขาจะสื่อสารกับรีโมทอันนี้อยู่หรือเปล่านะครับนี่ให้เขาวิ่งไปเลย ดูซิจะอยู่ที่ status ล็อกไหมนี่อยู่ที่ล็อก
ครับ
ก็ตัวเจ้ารีโมทอัจฉริยะก็ยังใช้งานได้ปกติเลยแล้วก็ keyless คันนี้ก็ยังใช้งานได้ปกติด้วยนะครับผม
ครับ
และที่สำคัญคันนี้กุญแจมีให้2ดอกครบเลยก็คุณผู้ชมได้ไปก็มีให้ครบทั้ง2ดอกนะครับผมแล้วก็ที่ประตูด้านหลังคิ้วโครเมียมบนล่างก็ยังเงาสวยงามนะครับผมตอนนี้รถล็อกไปใช่ไหมนี่ของมือเปิดแค่นี้เลยนี่ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมกระจกเขาก็จะกางออกทีนี้ผมจะล็อกรถกดไปเลยปุ๊บนี่กระจกเขาก็พับเข้านะครับผมตัว keyless ฝั่งด้านขวาก็ใช้ได้ปกติทั้งประตูหน้าแล้วก็ประตูหลังเลยนะครับส่วนล้อแม็กด้านหลังที่เป็นลายสปอร์ตขอบ
ครับ
18 มาแบบนี้เลยสภาพล้อแม็กลายสปอร์ตอันนี้ก็สวยงามดูดีมากๆอยู่เลยนะครับแล้วก็ยางของเขาก็ยังถือว่าใช้งานได้เลยครับ
หรูหราดูดีขับไปไหนดูภาพลักษณ์ดีเหมือนคนมีกระตัง
ใช่แล้ว
ขนาดรถปีไม่ได้ใหม่มาก
ใช่ครับ
นะครับแต่เขารักษาสภาพแบบนี้ยังไงก็หล่อ
ใช่ครับผมนี่เห็นไหมเลนไฟหน้าก็ใสสวยงามเลยนะครับผม
นะครับ
reflector ข้างในโครเมียมก็ถือว่าเงาสวยเลยนะครับ
ครับ
ตัดหมอกหน้าฝั่งข้างซ้ายก็ถือว่าใสสวยเช่นกันแล้วก็ขอบโครเมียมที่ครอบไฟตัดหมอกล่างซ้ายก็ยังสวยงามเลยนะครับผมฝั่งข้างซ้ายเองเลยสีสันผิวพรรณสวยงามทั้งหมดทั้งคันแน่นอนนะครับผมแล้วก็ล้อแม็กหน้าซ้ายลายสปอร์ตก็ยังสวยงามดูดีแล้วก็ยางยังพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ
ครับ
ภาษีคันนี้เป็น 20 กรกฎาคม 2568 นะครับผมภาษีก็ยังไม่ขาดนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนฝั่งด้านซ้ายเองเลยก็จะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ เรียวๆน้องครับเดี๋ยวพี่โทรกลับพอดีรีวิวรถอยู่แป๊บเดียว วางไว้หน้าบ้านตรงเสาเลยก็ได้ครับเดี๋ยวโอนตังค์ให้ ครับ
สั่งออนไลน์
<laughs> นักช็อปไม่เขาโทรจี้
นักช็อปออนไลน์ อ่ะต่อนะครับผมก็ที่กระจกมองหน้าฝั่งด้านซ้ายเลยก็มีไฟเลี้ยวในตัวมาด้วยนะครับผมก็ยังใสสวยงามดูดีนะครับแล้วก็ขอบโครเมียมด้านล่างทั้งหมดก็ยังเงาสวยงามแนบสนิทสวยงามและด้านบนก็ยังเงาสวยงามทั้งหมดเช่นกันทั้งประตูหน้าแล้วก็ประตูด้านหลังนะครับ
ครับ ครับ ครับ
มาดูระบบ keyless กระจกกางออกคือไม่ได้ล็อกใช่ไหมกดไปเลยนี่ปุ๊บกระจกก็พับให้ใช้งานได้ปกตินะครับผมเวลาเปิดก็คล้องมือเข้าไปแค่นี้เลยแล้วก็เปิดได้เลยนี่เห็นไหมก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับส่วนประตูด้านหลังนี่พวกคิ้วขอบโครเมียมฝั่งด้านหลังก็เงาสวยงามทั้งหมดเช่นกันนะทีนี้จะระบบล็อกด้วย
ครับ ครับ
keyless กดไปเลยปุ๊บนี่กระจกเขาก็พับนะครับผมใช้งานได้ปกติเลยเวลาเปิดก็คล้องมือแค่นี้เช่นกันนี่นะก็เปิดได้กระจกก็กางออกก็คันนี้
ครับ
keyless ใช้ได้ครบทั้ง4ประตูปกติเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่ล้อแม็กด้านหลังเลยที่เป็นล้อลายสปอร์ตของเขาสภาพล้อแม็กก็สวยงามดูดีเลยนะครับแล้วก็ยางของเขาก็ยังพร้อมใช้งานได้ครับ
เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ดูรอบคันมาแล้วไม่มีจุดไหนที่จะต้องมานั่งเก็บสีหรือว่าทำสีกันเลยนะครับ
ใช่ ใช่ครับผม
ดูบั้นท้ายของเขาครับว่าเราต้องเก็บสีอีกหรือเปล่าดูสิ
โอ้ไม่ต้องเลยบอกเลยสวยงามดูดีมากๆใช่ครับผมนี่ดูไฟท้ายฝั่งด้านซ้ายสิสภาพสวยงามเลยไหมครับผมไม่มีแตกหักไม่มีร้าวรายงานเลยนะครับ
ผมถึงบอกว่ามันสวยมากมันใหม่มากนะครับคันนี้นะครับ ครับ
โครเมียมตรงกลางเงาสวยงามทั้งหมดเช่นกันนะครับผมโลโก้ S80 คำว่า Volvo ก็อยู่ครบเลยนะครับอีกหนึ่งจุดที่เป็นตัวชุดแต่งสปอร์ตจากโรงงานมาให้แบบนี้
ครับ
จะต้องมีสปอยเลอร์ด้านหลังนี้ด้วยเห็นไหมเขาก็จะมีสปอยเลอร์มาให้เลยนะครับผมแล้วก็ไฟท้ายฝั่งด้านขวาเองเลยก็ยังถือว่าสวยงามเช่นกันถ้าไม่มีแตกร้าวรายงานนะครับและใต้ไฟเขาก็จะมีขอบโครเมียมด้วยนะเงาสวยงามดูดีเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ไม่เหมือนกับตัวที่เป็นในปีเดียวกันเนี่ยพอเป็นตัวสปอร์ตเนี่ยเขาจะมีปลายท่ออย่างนี้
ครับ ครับ
ซึ่งจริงๆแล้ว S80 อ่ะก็เป็นท่อคู่ซ้ายขวาจริงจากโรงงานมาเหมือนกันหมด
ครับ
แต่แค่ว่าปกติแล้วกันชนตรงนี้เขาจะปิดไปแล้วปลายท่อเนี่ยเขาจะงุ้มอยู่หลังกันชนเราจะไม่เห็นว่าออกคู่
ครับ
พอเป็นตัวสปอร์ตเนี่ยตรงนี้เขาจะเว้ามาจากศูนย์แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็มีปลายท่อยื่นมาให้แบบนี้เลย
มันเลยดูโคตรเท่เลย
มันก็จะดูสปอร์ตดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ด้านบั้นท้ายเนี่ยมีเซ็นเซอร์มาให้4จุดด้วยนะครับผมก็
ครับ
ยังใช้งานได้ปกติเลยนะครับแล้วก็ห้องสัมภาระด้านหลังเลยเปิดที่รีโมท นี่ใช้งานได้ปกติอยู่นะครับผมแล้วก็ตัว ห้องสัมภาระด้านหลังเลยซ้ายกลางขวาของเดิมทั้งหมดก็ยังสภาพสวยงามดูดีมากเลยนะครับแล้วก็ที่พรมพื้นของเดิมเขาเช่นกันก็ยังสะอาดดูดีอยู่นะครับเปิดมาอีกชั้นหนึ่งเลยขออนุญาตนะครับผมนี่คุณผู้ชมก็จะเจอกับเจ้าล้ออะไหล่เดิมขอลากรถนะครับผมแล้วก็พวกชุดถุงมือที่เป็นแบบสำหรับเวลาเราฉุกเฉินไม่อยากให้มือเลอะของเดิมมาก็ยังมีอยู่นะครับผมแม้กระทั่งแม่แรงพวกนี้เลยก็ยังอยู่ครบนะครับแล้วก็ด้านหลังห้องสัมภาระเจ้า
ครับ ครับ ครับ
Volvo รุ่นนี้จะสามารถพับเบาะได้ด้วยนะครับผมก็กดซ้ายแล้วก็กดขวาแบบนี้เลยนะครับมาเดี๋ยวพับให้ดูเลย
อ่า
นี่คุณผู้ชมก็จะเอาลงแบบนี้ได้เลยนะครับผมทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลยทีนี้เวลาคุณผู้ชมอยากใส่ของที่มีความยาวความใหญ่ก็พับเบาะแล้วก็เพิ่มพื้นที่สัมภาระแบบนี้ได้เลยนะครับผม
ครับ
กลไกเขาก็ยังใช้งานได้ปกติเลยแล้วก็ที่ฝาท้ายด้านหลังเนี่ยเขาจะมีสามเหลี่ยมฉุกเฉินของเขานี่เหมือนเดิมตรงนี้ก็ยังมีมาให้อยู่กันครบๆเลยครับอีกหนึ่งความเดิมของเจ้า Volvo คันนี้นะครับผมนี่กระจกหน้าเดิม Volvo เลยพร้อมสัญลักษณ์ SRS ด้วยนะครับผมของเดิมก็ยังอยู่นะครับ
ครับ
เอาฝั่งไหนมาฝั่งนี้คนขับก่อนแล้วกันนี่ที่ฝั่งคนขับนะครับผมก็เป็นกระจกเดิม
อ่า
Volvo เช่นกันนะครับหลังขวาตรงบานใหญ่นี่
นี่นี่นี่
Volvo แล้วก็หลังขวาบานเล็กนะครับ Volvo นี่กระจกเดิมเลยนะครับนี่แล้วก็ที่กระจกบานหลังเขาเลยนี่กระจกเดิม Volvo เช่นกันนะครับมาต่อกันที่หลังซ้ายบานเล็ก Volvo หลังซ้ายบานใหญ่นะครับนี่ Volvo แล้วก็บานหน้าฝั่งด้านซ้าย Volvo นะครับผมแล้วก็ปิกอัพนี้ด้วย
ครับ
ตรงด้านหน้าเนี่ยฝั่งด้านซ้ายเขาเองก็จะมีสัญลักษณ์ SRS ตรงนี้ด้วยนี่แล้วก็เจ้าตัวที่เป็น
ครับ
VIN code เดิมคู่ตัวของเขาที่อยู่ใต้กระจกของเดิมนี่
คุณหลบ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 
ก็ยังอยู่ เห็นไหมก็ยังอยู่ครบเลยครับ
ครับ แม่เครื่องยนต์ของเขาช่างดูดีดูเรียบร้อยเหลือเกินนะครับสำหรับเจ้า Volvo S80 คันนี้ครับ
ใช่แล้วครับผม ใช่ครับผมขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้นะครับจะเป็นรหัส B5254T นะครับผม
ครับ
เป็นเครื่องยนต์เบนซินแบบ5สูบเรียงนะครับผม 2,500 ซีซีนะแล้วก็มาพร้อมกับระบบอัดอากาศที่เป็นระบบเทอร์โบด้วยนะครับ
ครับ
ก็ทำให้เครื่องยนต์ตัวนี้ขับสนุกมากๆขับดีมากๆเลยแล้วก็ความเป็นตัว5สูบเนี่ยเวลาคุณผู้ชมกดลากรอบสูงๆเนี่ยบอกเลยนะว่าเสียงเขาจะหวานมากๆแล้วก็เป็นรถที่หนึ่งรุ่นเลยที่บอกว่าถ้าใครได้ลองขับเนี่ยหลงรักกันแทบทุกคน
หวานครับ ครับ
เพราะอีกหนึ่งเขาเรียกมันขับสนุกได้ด้วยหรูหราได้ด้วยแล้วก็เวลาผู้ใหญ่ขับเนี่ยก็ยังถือว่านุ่มนวล
ครับ
สไตล์รถยุโรปแน่นอนนะครับแล้วก็นี่พวก warning ด้านหน้าของเขาเลยของเดิมนี่ยังอยู่นะแล้วก็สติ๊กเกอร์มาตรฐานกรรมเลยนี่ warning ทั้งหมดของเดิมของเขาก็ยังอยู่ครบเลยนะครับแล้วอย่างที่อันนึงเลยอยากให้พี่ก๊อฟดูนิดนึงนี่ที่อันนี้จะเป็นชุดสายพาน
ครับ
timing ของเขาข้างในนะครับผมก็คันนี้เพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อวันที่1เดือน2ปี 2568เพิ่งทัศวิตไปตอน
ครับ โอ้โห
100,000 กับ 7,000 กว่ากิโล
เป็นไงช่างเขากลัวว่า เจ้าของจะลืมนี่ระบุไว้ให้เลยจะได้ไม่ต้องไปโดนเชือดมาเป็นไง
เขียนไว้เลย ใช่ เพราะว่าคนที่ใช้ Volvo รุ่นนี้จะรู้กันดีว่าตรงสายพาน
เปลี่ยนแล้ว
timing เขาใช้เป็นสายพานถ้าไม่ได้
ครับ
service หรือถ้าไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยมันจะเกิดเขาเรียกว่าเกิดอาการวาล์วมันจะโหม่งกับลูกสูบได้
ครับ
อ่ะคันนี้ service มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอดูบิลด้านในเป็นปึกพร้อมใช้งานได้แน่นอนครับผมแล้วก็ตัวกันความร้อนเดิมของเขาก็ยังของเดิมพร้อมใช้งานเลยครับ
ครับ ครับ มาคุณผู้ชมมาชมทางด้านภายในของเขากันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม
อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ารถคันนี้สวยงามและสภาพใหม่มากนี่คือภายในเดิมจากโรงงานทั้งหมดไม่เคยมีการเปลี่ยนหนังหรือเปลี่ยนผ้าใดๆทั้งสิ้น
ใช่แล้ว ใช่ครับ
ภายในของเขาเป็นสีเบจครับตัดด้วย
ใช่
trim สี
สีเงิน
เงินนะครับ
ซึ่งปกติที่เราเจอก็จะเป็นแบบลายไม้นี่คันนี้ได้เป็น
ครับ
trim สีเงินมาสวยงามดูดีมากนะครับผม
ครับ
พวกปุ่ม control ทั้งหมดเลยก็ไม่ลอกเลยสวยงามยังดูดีอยู่นะครับแล้วก็ช่องลำโพงด้านข้างเลยก็ยังสภาพสวยงามไม่มีแตกหักนะครับ
ครับ ครับ
กระจกไฟฟ้าเลยนี่ลง แล้วก็ขึ้นนี่ลื่นๆใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับ
ลงที่เลยเดี๋ยวไปปรับข้างไฟฟ้าให้ชมกันนะครับสักครู่นะ ปรับข้างไฟฟ้านะครับ ไปทางซ้าย ขวา ขึ้นแล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ครบปกติเลยครับ
ลำโพงครับคุณผู้ชมครับ อยู่ในสภาพที่ดีและสวยงาม Volvo นะครับเขาให้เครื่องเสียงมาแบบจัดเต็มแบบนิ่มนวลเดี๋ยวตอนลองในรถเนี่ยอาจจะไม่ได้ลองเสียงให้แต่จะให้ดูว่าเขานิ่มนวลเพราะอะไร
ใช่ครับผม
นะครับนี่ครับเห็นไหมฮะสครับเพจของเขา ยังอยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามครับดูพรมครับ
ใช่ครับ
สวยงามครับ
ใช่แล้ว
สวยจัดชัดจริงเบาะของเขานะครับนี่คือเบาะหนังเดิมจากโรงงานไม่เคยมีการเปลี่ยนหนังใดทั้งสิ้น
ใช่แล้ว
สภาพดีจัดไม่ฉีกไม่ขาดครับ
ใช่ครับผมแล้วฟองน้ำของเขาก็ยังนุ่มฟูกระชับดีนะแน่นอนนะครับผม
ครับ
แล้วก็ปรับไฟฟ้าเลยเดินหน้า ถอยหลังนะครับแล้วก็กระดกเบาะขึ้น ลงแล้วก็พนักพิงด้วยนะครับขึ้น ลงนี่ใช้งานได้ครบปกติเลยครับ
ครับมาต่อกันที่ด้านคอนโซลของเขากันบ้างครับผู้ชมครับคอนโซลอยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามเป็นคอนโซลเดิมจากโรงงานไม่มีเหนียวเหนอะหนะช่องแอร์ไม่มีแตกหัก
ใช่
คอนโซลสีดำตัดด้วย trim สีเงินแบบเงางามสภาพดีสวยงามมากครับ
ใช่แล้วครับผมแล้วช่องแอร์ตรงกลางเองก็ยังสภาพสวยงามเช่นกันนะครับผมไม่มีแตกหักร้าวเลยนะครับตรงนี้ตรงกลางก็เป็น trim สีเงินมานะสวยงามมากๆหน้าจอตรงกลางก็ติดปกติเลยพิกเซลไม่มีลอกไม่มีเลือนเลยนะครับผม
ครับ
คมกริบชัดๆกันเลยปุ่ม control ทั้งหมดตรงนี้ก็สภาพสวยงามเช่นกันนะครับผมใช้งานได้ปกตินะอันนี้จะเป็นแต่งตำแหน่ง control แอร์นะครับผมทั้งหมดก็ยังสวยงามใช้นี่เห็นว่าปรับทิศทางทุกอย่างใช้งานได้ปกติทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
ปุ่ม control ด้านล่างทั้งหมดก็ยังสวยงามดูดีมากเช่นกันนะครับชิ้นตรงกลางที่เป็น trim สีเงินมาแบบนี้เลยจากโรงงานนะก็สวยงามดูดีเลยแล้วก็คันนี้เป็นระบบเกียร์อัตโนมัติมาที่มีระบบพร้อมระบบ Tiptronic ให้ด้วยนะครับก็ใช้งานได้ดีปกติเลยนะครับตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วได้2ใบนี่ม่านเปิดปิดเขายังใช้งานได้ปกตินะครับตรงนี้ก็วางแก้วได้2ใบเลยแล้วตรงนี้ก็จะมีช่องจุดไฟ12โวลต์อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผมก็ยังใช้งานได้ดีปกตินะครับที่เราแขนเปิดออกมาเลยนี่ก็สามารถฟังของในนี้ได้พอสมควรเลยนะแล้วก็ในนี้จะมีช่อง
ครับ
USB กับช่อง AUX ด้วยนะครับผมก็ยังสามารถใช้งานได้ปกติด้วยนะครับอันนี้อยากให้พี่ก๊อฟดูนิดนึงแล้วกันที่เราบอกว่าคันนี้เจ้าของเก่ามีการ
ครับ
service เก็บบิลไว้ตั้งแต่คันนี้ป้ายแดง นี่ดูปึกบิลเขาดิ
โอ้โหดูดิ
มาปาก
ปึ้งใหญ่อ่ะ
ใช่แล้วคือผมลองไล่บิลดูเขา service มาแทบจะทุกจุดของตัวรถอะ
ครับ
service ตามระยะมาตลอดเลยอ่ะอันนี้เดี๋ยวให้อันนี้ขอเอาบิล2บิลล่าสุดออก
ครับ
ก่อนเดี๋ยวให้ดูอีกทีแป๊บนึงนะนี่จะให้ดูตั้งแต่วันที่เขาป้ายแดงที่ยังทำแบบ service ที่ศูนย์ Volvo พวกเนี้ย
ครับ
นี่ดูดิ มีเป็นปึก อันนี้ก็อาจจะเป็นปีที่มันลึกหน่อย คุณผู้ชมก็เก็บไว้เป็นreference แล้วกันว่าคันนี้เคย
ครับ
service อะไรมาบ้างตลอดอายุการใช้งานของเขานะครับ ไฮไลท์มาดูที่บิลล่าสุดที่เพิ่งทำไปเมื่อไม่นานนี้ดีกว่า อันนี้จะเป็นวันที่ 8 เดือน 3 ปี 2025 นี้เลยก็คือเพิ่งไม่นานนี้นะครับ
ครับ
เป็นการ service เกี่ยวกับพวกชุดหัวฉีดเปลี่ยนไปทั้งหมด 5 หัวเลย
ครับ
แล้วก็แท่นเครื่องแล้วก็พวกก้านวัดน้ำมันเครื่องนี้รุ่นนี้มันชอบแตกหักคันนี้ก็เปลี่ยนมาที่เรียบร้อย ระบบเนี้ยทำไปทั้งหมด 90,000เอ้ยไม่ใช่ 99,550 บาท
ครับ
นะครับผมทำไปตอนที่วิ่งไปรถเพิ่งวิ่งไปแสนกับ 8,000 ใช่
ไม่แพงนะ ไม่แพงราคานี้
ใช่ครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นตอนวันที่
นะครับ
1 เดือน 2 ปี 2025 มีการเปลี่ยนหม้อน้ำเปลี่ยนคอมแอร์แผงแอร์และพวก O-ring แอร์สอนแอร์นะครับผมแล้วก็พวกเติมน้ำยาคอมแอร์แล้วก็พวกน้ำยาหล่อเย็นอะไรพวกนี้แล้วก็น้ำมันเกียร์ด้วยนะครับ
ครับ
บิลเนี้ย service ไป 29,400 บาท
ครับ
อ่ะ service มานะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นเมื่อวันที่ 1 เดือน 2 ปี 2025 นะครับ
ครับ
อันนี้เปลี่ยนปีกนกหน้าซ้าย ปีกนกหน้าขวานะครับผมแล้วก็พวกชุดเพลาขับเนี่ยเบิกใหม่ทั้งเส้นเลยทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะ
โอ้โห
แล้วก็น้ำมันเครื่องอีก
มีหน้าช่วงล่างมันดีจัง
ใช่ครับผมแล้วก็พวกน้ำมันเครื่องพวกนี้ก็ถ่ายมาเรียบร้อยหมดแล้วยันปั๊มน้ำแล้วก็อีกเรื่องสำคัญมากนะคนที่เล่น
ครับ
Volvo S80 คันนี้เพิ่งเปลี่ยนสายพาน timing มาเลย
ครับ
ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถใช้งานได้อีกนานเลยครับผมก็ครบๆพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ
ครับ มาต่อกันที่แผงประตูฝั่งคนขับกันบ้างครับผู้ชมครับแผงประตูเดิมจากโรงงานสภาพดีสวยงามอีกเช่นกันนะครับ
ครับ ใช่แล้วครับ
ทีมสีเงินสวยงามปุ่มทุกปุ่มครับคุณผู้ชมครับไม่มีลอกเลยนะครับ
ใช่สวยงามดูดี
ใหม่มากนะครับ
ใช่แล้วครับผม
ลำโพงก็ไม่มีแตกหัก
สวยมากเช่นกันครับผมมากระจกไฟฟ้าเลย
ครับ
ลง ขึ้นนี่ลื่นๆ ใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับ
แล้วก็ลงอีกทีเลยปรับทางไฟฟ้าให้ชมกันนะครับไปทางขวา ซ้าย ขึ้น ลงนี่ใช้งานได้ปกติครบทุกทิศทางเลยครับ
เบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดนะครับนั่นคือเบาะฝั่งคนขับนั่นเองนะครับสภาพดีสวยงามเบาะเดิมหนังเดิมจากโรงงานอีกเช่นกัน
ใช่ ใช่แล้ว
ไม่มีแตกไม่มีขาดและไม่มีฉีกนะครับ
ใช่ครับ
ระบบไฟฟ้าครับ
ระบบไฟฟ้านะครับ นี่เลย เดินหน้า ถอยหลังนะครับ แล้วก็กระดกเบาะเลยขึ้น ลงนี่แล้วก็พนักพิงนะครับ ขึ้น แล้วก็ลงใช้งานได้ครบปกติเลยครับ
อีกหนึ่ง rare item ที่มีมากับเจ้า Volvo คันนี้นะครับคุณผู้ชมสังเกตดูดีๆครับพวงมาลัยของเขาเป็นของพวงมาลัย R Design นะครับ
นี่
เป็นพวงมาลัยที่อยู่ในตัว R นั่นเอง
ใช่ซึ่งถ้าคุณผู้ชมเล่นพวกเบนซ์
นะครับ
BM อย่างเงี้ยอะถ้าเบนซ์ก็จะเป็นต้องเป็นพวกพวงมาลัย AMG
ครับ
ถ้าเป็นพวก BMW ก็ต้องเป็นพวกพวงมาลัย M พอของ Volvo เนี่ยเขาจะเป็นพวงมาลัย R Design นะครับผมก็เป็นพวงมาลัยสปอร์ตมาเลย
ครับ
ก็จะดูทรงสปอร์ตมากๆ แล้วตรงนี้เขาจะมีบ่ารับมือพอดีด้วยเห็นปะ
ครับ
ก็เหมาะกับความเป็นพวงมาลัยแบบทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็
ปุ่มฝั่งขวา
สวยงามไม่มีลอกเลยนะครับฝั่งซ้ายก็สวยงามไม่มีลอกใช้งานได้ปกติทั้งหมดด้วยนะครับ
ฝั่งซ้าย ครับ
แล้วก็หน้าจอเรือนไมล์นี้เลยก็ใสสวยงามดูดีทั้งหมดเลยนะครับ จะต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะ ว่ารถร้านเราอ่ะปกติแล้วอ่ะถ้าเรารีวิวในอย่างเงี้ย
ครับ
เราไม่ได้สตาร์ทรถ
ครับ
แต่อันเนี้ยผมสตาร์ทให้ดูว่าถ้าสตาร์ทเนี่ยรถเราทุกคันอ่ะมันจะดับหมดแบบนี้
ครับ
อ่ะเดี๋ยวดับรถให้ดู
อ่า
ปุ๊บพอเราเปิดกุญแจอย่างเงี้ย on ไปเฉยเห็นไหมสัญลักษณ์พวกนี้มันจะต้องขึ้นมาเพื่อเป็นการให้รู้ว่ารถคันนี้ทุกอย่างมันยังใช้งานได้ปกติอยู่
อ่า ครับ
เพราะว่ามีคลิปนึงอ่ะลูกค้าเขาไปถามในคลิปว่า
ครับ
ไฟรูปเครื่องโชว์นี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆอ่ะมันไม่ใช่นะถ้าเราไม่ได้สตาร์ทรถเนี่ยเขาก็ต้องโชว์แบบนี้นะครับผมแต่พอเราสตาร์ทรถปุ๊บ
อ่า ครับ ครับ ซึ่งจริงๆให้หัด
นี่
search Google ก่อนแล้วค่อยพิมพ์นะครับ
เห็นไหมพอสตาร์ททุกอย่างมันจะต้องดับแบบนี้เลยแล้วก็เครื่องหมายตกใจที่โชว์ตอนนี้คือแค่เราเปิดประตูนะ
ครับ เราเปิดประตูนะครับเห็นไหมดูนี่
ใช่เห็นไหมกดวนให้ดูนี่ไม่มีค่าอย่างอื่นนะครับผมมีแค่
ครับ
one message ก็คือเปิดประตูเท่านั้น
ใครมันจะบ้าถ่ายรถตัวเองไฟเครื่องโชว์มาให้มารีวิวให้เห็นวะถูกไหมเอาตามถัก
ใช่ก็ต้องบอกคุณผู้ชมให้ทำความเข้าใจกันว่าในกรณีบางครั้งรถเราไม่ได้สตาร์ทรถไฟทุกอย่างมันจะเป็นการ
ครับ ครับ
calibrate ตัวเอง
ครับ
มันก็เลยจะโชว์ขึ้นมาพอสตาร์ทรถปุ๊บมันก็จะดับหมดแบบนี้
ครับ
แน่นอนทุกคันนะครับผมแล้วก็รถคันนี้วิ่งมาเพียง
ครับ
110,623 กิโลเมตรเท่านั้น
โคตรน้อยนะครับวิ่งน้อยมาก
ยืนยันการันตีไม่มีการกรอไมล์เด็ดขาดเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมดูบิล
ครับ
service ที่ปึกมาเริ่มเมื่อสักครู่เนี้ย
ครับ
จะเห็นเลยว่ากิโลเขาเนี่ยทุกอย่างก็ค่อยๆไล่ตามกิโลขึ้นมาตามระยะเลยนะครับผมแล้วก็ต่อที่บังแดดของเขานะครับผมเปิดออกมาก็มีกระจกมีไฟแต่งหน้าติดครบปกติอยู่นะครับไฟเพดานด้านบนเลยนี่ซ้ายขวาทุกอย่างติดครบทั้งหมดเลยแล้วก็อันใหญ่ตรงกลางก็ยังติดปกติเช่นกันนะครับ
รันตามกิโล ครับ ครับ
ฝั่งด้านซ้ายเปิดออกมาเลยนี่มีกระจกมีไฟแต่งหน้าเปิดติดครบปกติเช่นกันครับ
มาต่อกันที่แผงประตูฝั่งคนนั่งด้านหลังกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับแผงประตูฝั่งคนนั่งด้านหลังเป็นแผงประตูเดิมจากโรงงานทั้งหมดไม่เคยมีการเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้น
ใช่แล้ว
และสภาพสวยงามดูดีใหม่มาก
ใช่ครับผม
ปุ่มทุกอย่างไม่มีลอกโครเมียมทุกอย่างสวยงามเงางาม
ใช่ ใช่
ลำโพงไม่มีแตกหักครับ
ใช่แล้วครับผมมากระจกไฟฟ้าเลยโล่งนะครับแล้วก็ขึ้นนี่ลื่นๆใช้งานได้ปกติเลยนะครับ
ครับ
มาต่อกันที่แผงประตูฝั่งด้านซ้ายนะครับที่แผงประตูฝั่งด้านซ้ายทั้งหมดเลยก็ยังสวยงามดูดีเช่นกันนะครับผมทีมสีเงินก็ยังคงดูดีเลยนะปุ่ม control กระจกด้านข้างก็ยังใหม่สวยงามเลยแล้วก็ช่องลำโพงก็ยังไม่มีแตกหักเช่นกันนะครับสภาพสวยงามเลยนะครับกระจกไฟฟ้าโล่งขึ้นนี่ลื่นๆเป็นออโต้ใช้งานได้ปกติครบทั้ง4ประตูเลยนะครับ
ครับ
มาต่อกันที่เบาะตอนหลังของเขานะครับผมสภาพเบาะหนังเขาก็ยังใหม่สวยงามดูดีมากๆแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นหนังเดิมหนังแท้จากโรงงานมาด้วยนะครับได้ทั้งหมดไม่มีขาดไม่มีร่นปริแน่นอนแล้วสภาพหนังก็ยังสวยไม่ขาดเลยนะครับทั้งตัวรองก้นด้านขวาด้านซ้ายพนักพิงทั้งหมดสวยงามดูดีนะครับแล้วก็คันนี้เขาจะมีหัวล้มหัวหมอนไฟฟ้าได้นี่เอาลงมานะครับผมก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมเวลาขึ้นก็ผลักขึ้นแบบนี้มาจากโรงงานเอาขึ้นด้วยมือนะครับผมก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับที่เท้าแขนเขาเลยเอาลงมาแบบนี้นี่นะครับผมก็ยังใช้งานได้ปกติเลยนะครับก็วางแก้วได้2ใบด้วยแล้วตรงนี้ก็จะสามารถวางของกระจุกกระจิกในนี้ได้ด้วยนะครับก็ยังใช้งานได้ดีปกตินะครับผม
ครับ อ่า ครับ ครับ
ส่วนแอร์แถว2คันนี้จะมีอยู่ที่เสาทางด้านซ้ายแล้วก็ทางด้านขวาเลย ก็เย็นสบายทั่วถึงแน่นอนนะครับผมแล้วก็ช่องแอร์ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยก็ยังสวยงามปรับทิศทางลมใช้งานได้ปกตินะครับที่คอนโซลด้านหลังก็จะมีช่องไฟ 12 โวลต์ตรงนี้อีกหนึ่งช่อง ก็สามารถเสียบแบบซื้อตัวที่เป็น USB มาเสียบเพื่อชาร์จสมาร์ทโฟนด้านหลังก็ใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็กระเป๋าด้านหลังเขานี่ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะก็ยังตึงใช้งานได้ปกติเลยนะแล้วก็ผ้าหลังคาของเขาทั้งหมดเนี่ยก็ยังสะอาดตึงดูดีพร้อมใช้งานได้เลยครับ
ครับ ทดลองขับจริงนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมกับน้องอุ้มนั่งอยู่ในเจ้า S80 ตัวสปอร์ต
ครับ
ให้ดูพวงมาลัยกันอีกรอบหนึ่ง
นี่
ดูดิ
ดีไซน์
อย่างที่บอกว่ารถเขา service มาพร้อมตั้งแต่ป้ายแดงจนถึงทุกวันนี้ปัจจุบันก็ยังดูแลแบบเต็มที่
ใช่ ใช่แล้ว
คุณได้รถที่แบบคุณได้ขับ Volvo S80 ในยุคนั้นจริงๆอ่ะ โอ้โหแม่งขับดีนั่งดีมากนิ่มนวล
โอ้ยนิ่มนวลมากเครื่องยนต์นี่บอกเลยว่าเงียบกริบเลยเพราะอย่างที่บินสวิตมา
นะครับ ครับ
ใจถึงมากสวิตมาครบๆเลย
นี่แหละดูแลรถของแท้ใครได้ไปคุ้มนะครับเจ้าของเก่าแน่นอนว่าเขาขาดทุนยับเยินอยู่แล้ว
ใช่ โอ้โหสุดๆอ่ะ
นะครับแต่ก็เขาซื้อมาใช้ก็คงไม่ได้คิดอะไรมากถูกไหมฮะ
ใช่
นี่เห็นไหมฮะให้ดูอีกรอบหนึ่งสวยจัดชัดจริง
อ่ะคลิกได้นิดนึงนะ
นะครับ โอ้โห ดูดิ ออกตัวอุ้มลงมอไซค์เบรกก่อนเบรกก่อน
เนี่ย บอกเลยว่าเครื่อง
ดูขี่ดิ
2005 ตัวนี้ขับดีมากอัตราเร่งทุกอย่างก็คือดีเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวคลิกได้ดีนึงกัน
ครับ ครับ โอ้โหดูดิ
เนี่ยกดเป็นมากดเป็นมา
โอ้โห
นะ
โคตรแรงอ่ะ
เปลี่ยนเกียร์นิ่มนวลด้วย
ครับ
ก็เครื่องยนต์สมบูรณ์มากครับผมก็กดเร่งไปไม่มีสะดุดไม่มีสะอึกไม่มีแบบกระตุกของเจ้าจากตัวเครื่องยนต์เขาเลยครับผม
ครับ
แล้วก็หลายๆนี่ขออนุญาตเปิด cruise control ก่อนละกัน
ครับ
นี่เรา cruise control เลยก็ยังใช้งานได้ปกติเช่นกันครับผม
ครับ
ส่วนเกียร์ก็คือเมื่อกี้ kick down แล้วก็ขับช้าๆทุกอย่างเปลี่ยนปกติแน่นอนนี้ confirm การันตีเลยแล้วก็เขาจะมีระบบ Tiptronic มาให้ด้วยผลักซ้ายลงมาเลยเดี๋ยวเขาปิด
ครับ
cruise ก่อน อ่ะ Tiptronic ก็คือผลักซ้ายลงมานะครับผมโยกลงตอนนี้อยู่ 4 อีกทีอ่ะ3นะครับผมปื๊ดอันนี้3นะปื๊ดเปลี่ยนเกียร์ผลักขึ้นนี่เป็น4ปื๊ดผลักขึ้นเป็น5นี่แล้วทั้งหมดจริงๆมันจะมีเป็น6 speed แต่ว่า
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรความเร็วยังไม่ถึงใช่ครับผม
เราทำความเร็วไม่ได้นะครับเพราะความเร็วไม่ถึงรถมันเยอะนะครับ
ใช่ก็อันนี้การันตีใช้งานได้ครบปกติทั้งหมดแน่นอนครับผม
ครับ
ก็เกียร์ก็เปลี่ยนปกติเช่นกันส่วนช่วงล่างทุกอย่างก็สมบูรณ์เลยครับผมไม่มีเสียงกุกกักเลยแล้วก็ feeling คันนี้ถึงมันจะเป็นชุดแต่งสปอร์ตจากลงจากศูนย์มานะครับผมก็ยังนุ่มนวลใน
ครับ
character คล้ายๆพวกรถที่แบบ ตัวที่เป็นล้อขอบ17อ่ะก็ยังถือว่านิ่มนวลใกล้เคียงกันนะแต่ว่าเขาจะมีความ firm ที่มากกว่าจากตัวล้อที่เป็นขอบ18 แล้วก็ทุกอย่างขับบอกเลยว่าขับดีมาก
ครับ ขับดีนั่งดี
ถ้าใครอยากได้รถยุโรปที่แบบขับเฟี้ยวๆสักคันหนึ่งนะแบบขับดูขับเขาเรียก ยังดูดีดูภูมิฐานอะ
ดูยังไงก็ยังดูเป็นรถคันเป็นล้านอ่ะ
บอก ใช่เพราะว่าด้วยโฉมเขายังดูแบบทันสมัยอยู่เลยแล้วก็เป็นรถที่ขับดีมากๆครับผมก็ถ้าใครหารถยุโรปใช้สักคันหนึ่งบอกเลยว่าคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับ ครับ ครับและต้องบอกว่าเครื่องเสียงของเขาให้มานะครับ Volvo นะครับเครื่องเสียงไม่ขี้เหร่นะครับ
นี่ให้ดูนี่
โคตรดีนะครับ High Performance Sound เห็นไหมฮะ
High Performance Sound
สุดยอดนะครับ
ใช่
นิ่มนวล โอ้โห จัดไปนะฮะ สวยอย่างเดียวไม่พอครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
แน่นอนไม่มีอุบัติเหตุและขับดีแบบสุดๆขับดีเหมือนตอนออกมาจากโรงงานเลยนะครับ
ใช่ ใช่
ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันไม่ได้ขับดีแบบนี้ทุกคัน
ใช่ครับ
มันขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของเขาดูแลมาดีขนาดไหน
ใช่
รถคันนี้อย่างที่บอกกับคุณผู้ชมไปนะครับดูแลตั้งแต่ป้ายแดงมีบิลมาครบเลย
ใช่
และยังไม่พอนะครับก่อนออกมีบิลที่เขาเพิ่ง service มาอีก 90,000 กว่าโอ้โหเป็นไง
สวิตมาแบบยอมรับเลยเจ้าของใจถึงมาก
พร้อมอ่ะ
ใช่
ท่านใดเอาคันนี้ไปโอ้โหวันนี้คุณซื้อเสร็จคุณขับขึ้นเหนือไปเลยครับ
โอ้สบายเลย
ไปหาพี่ปอเลยก็ได้
ได้สบายมาก
ขึ้นไปเลยครับขึ้นดงขึ้นดอยได้หมดจะขับลงใต้ลงไปเลยครับใต้สุดก็ถึงการันตี
ใช่ ใช่
ไม่ถึงคืนเงินโอเคไหมล่ะ
โอ้กล้าเลยกล้าท้าเลยช็อตนี้
ควักรอเลยดีกว่าเฮ้ยไม่ใช่
<laughs> เฮ้ยถึงสบายสบายเลยแล้วจริงๆกล้าท้าเลยนะแม้กระทั่งว่ารุ่นเดียวกันเนี่ยลองไปหาที่อื่น
การันตีครับ ครับ
ลองดูสภาพราคาใกล้เคียงกันเนี่ยว่าของเราสวยสุดจริงหรือเปล่า
ครับ ไม่เชื่อคำพูดนี้อย่าไปเชื่อเยอะไปวิ่งดูมาก่อนครับ ใครลงขาย S80 อยู่คุณวิ่งไปดูมาให้ครบทุกที่มาดูที่ Mega Moto เป็นที่สุดท้ายว่ารถที่เราคัดเลือกเข้ามามันสวยจริงหรือเปล่า
ใช่
ผมถึงบอกว่าขับทั้งทีขับแบบสวยๆไปเลยถ้ามันไม่สวยอายเพื่อนแย่เลย
ถูกต้อง
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคันนี้ผมจัดให้กับคุณผู้ชมในราคาสุดคุ้มอย่าลืมด้วยนะครับว่าเขาคือตัวสปอร์ตนะครับจัดไปครับ 249,000 บาทพอเอาราคาแค่นี้ออกใหม่มัน2 ล้านกว่าป่ะ
2 ล้านไปปลายมั้งถ้าเป็นตัวสปอร์ตแบบเนี้ย
โอ้โห
คุ้มอ่ะ
เหลือแค่249
ใช่ไม่ถึง 10% ของราคาป้ายแดงอ่ะ
ถ้าเกิดในแรงเดียวกันกับเขา เป็นปี 2011 แบบนี้ก็จะต้องมีพวก F10
F10 แล้วก็เบนซ์ก็ W212 ราคาก็5-6 แสนอยู่
ใช่เพราะฉะนั้น Volvo ราคาเขาอาจจะร่วงก็จริงแต่มันคงไม่ติดพื้นไปกว่านี้แล้ว
ใช่ ใช่
ร่วงขนาดนี้แต่ใช้งานแบบมีคุณภาพนะครับ
ใช่ครับ
ท่านใดเล่น Volvo อยู่รู้ดีตัวผมเองเล่นอยู่ก็รู้ดี
ใช่ครับ
นะครับราคานี้ขออนุญาตทีนะครับผม ไม่ลดเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับท่านใดพร้อมจบราคานี้แล้วค่อยโทรไม่เอาแบบงอแงแบบเมื่อเช้านะ
ครับ <laughs>
โทรมาปลุกตอน6 โมงเช้าถามราคาอะไรกันเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ในสายก็คุยกันเรียบร้อยแล้วว่าอ๋อไม่ได้ลดเลยใช่ไหมบอกใช่ครับ
ใช่
พอมาถึงหน้างานดูรถสวยไงแต่จะต่อราคา ก็ไม่ลดจริงๆ
เอาไม่ลดก็คือไม่ลดจริง
ต่อให้คุณมาไกลจากต่างจังหวัดแค่ไหนผมบอกแล้วว่าคุยมาให้จบก่อนว่าผมไม่ลด
ๆใช่ครับ
ถูกไหมครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ
ใช่
Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
Mega Moto เย้